สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมคชาครับในรายการ Cine'POP รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปนะครับผมเหมือนเดิมเลยครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการ Cine'POP นะฮะได้ทางช่อง True Movie Hit ครับผม True Film Asia และก็ True Thai Film นะฮะและหนังที่ Cine'POP Proudly Present ในวันนี้นะผมบอกได้เลยว่าเป็นหนังแอคชั่นเรื่องยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีแน่นอนครับหลายๆคนอาจจะเกาหัวแขกๆแล้วถามว่ายิ่งใหญ่ตรงไหนยิ่งใหญ่ยังไงใช่ไหมฮะข้อแรกครับผมหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับข้อที่2ฮะหนังเรื่องนี้เป็นการรวบรวมเอาซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดนะฮะถึง3คนไว้ในเรื่องเดียวกันเป็น3รุ่นด้วยนะครับผมและข้อที่3ฮะหนังเรื่องนี้ครับใช้ทุนสร้างกว่า100ล้านเหรียญสหรัฐครับผมเดี๋ยวไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันแล้วเราจะได้รู้ครับว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนครับผม
อภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปี ทุ่มทุนสร้างกว่า 3,200 ล้านบาท สร้างจากเหตุการณ์จริงในหน้าประวัติศาสตร์ กับภารกิจ 5 ทหารกล้า ที่จะต้องหยุดยั้ง 300 ทัพนาซี
We never run before. Why are we gonna run now?
แบรด พีต ไชอา ลาเบิฟจากทรานส์ฟอร์เมอร์สและโลแกนเลอร์แมนจากเพอร์ซี่แจ็กสัน จะประกาศวันแห่งเกียรติยศ วันแห่งชัยชนะ และวันแห่งมิตรภาพ Fury วันปฐพีเดือด 23 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
คุณผู้ชมครับหนังเรื่องนี้ฮะ Fury ครับผมวันปฐพีเดือดนะคือชื่อภาษาไทยนะครับ จากที่ได้เห็นไปในตัวอย่างนะฮะเห็นเลยว่ารถถังเยอะมากๆครับในหนังเรื่องนี้นะฮะผู้กำกับอย่างเดวิดเมเยอร์บอกว่าหนังเรื่องนี้ใช้รถถังจริงๆนะฮะเข้าฉากมากกว่า60คันครับผมที่อยากจะใช้รถถังเยอะขนาดนี้นะฮะเพราะผู้กำกับได้บอกไว้ว่าอยากจะให้เป็นหนังสงครามนะฮะที่มีรถถังมากที่สุดนะครับผมเรียกได้ประมาณว่าถ้านึกถึงหนังสงครามที่มีรถถังอยากจะให้นึกถึงหนังเรื่อง Fury เป็นเรื่องแรกฮะและนี่คือความต้องการของผู้กำกับอย่างเดวิดเมเยอร์นะครับผมเอาละพอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวเราไปดู5อันดับหนังทำเงินนะฮะของ Major Box Office กันก่อนดีกว่าครับผมแล้วกลับมากับหนังเดือดๆแบบนี้นะฮะ Fury ครับผม
ได้เวลามาติดตาม Major Box Office 5 อันดับหนังทำเงินโดย Major Cineplex ประจำสุดสัปดาห์วันที่ 16-19 ตุลาคมนี้กันแล้วค่ะ
A lot of things have changed since I last saw you. I don't know what happened.
เริ่มกันที่อันดับ 5 หนังเข้าใหม่สัปดาห์นี้ค่ะกับเรื่อง The Best of Me รักแรกตลอดกาลเมื่อรักแรกจำต้องพลัดพรากวันเวลาผ่านไป ทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง พวกเขาจะทำอย่างไรกับหัวใจตนเอง
You had a lot of nerve coming back here.
My end and my beginning. Even when I lose, I'm winning.
You can't get rid of the Babadook.
อันดับ 4 ตกลงมา 1 อันดับนะคะ กับหนังแนวสยองขวัญ เรื่องราวขนหัวลุกในหนังสือนิทาน ที่มันดันกลายเป็นความจริง สองแม่ลูกจะเอาตัวรอดกับเหตุการณ์นี้ได้อย่างไรกับ The Babadook ปลุกปีศาจ
What do you want? You are trespassing in my house!
Find him and bring him back here.
อันดับ 3 ตกลงมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะกับออโตมาตาล่าจักรกลยึดอนาคต เมื่อหุ่นยนต์ที่สร้างขึ้นมาเกิดคิดทำลายล้างโลก พวกเขาจะจัดการกับเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร
Just a machine? That's like saying that you are just a name.
อันดับ 2 ตกลงมาจากอันดับ 1 กับวัยเป้งนักเลงขาสั้น หนังแนวแอคชั่นดราม่าที่พูดถึงชีวิตเด็กกางเกงขาสั้นวัยมัธยม ที่ความรัก มิตรภาพ และศักดิ์ศรีต้องมาก่อนสิ่งใด
ลูกผู้ชายอ่ะแม่งไม่ได้วัดกันที่ไข่หรอกเว้ย มันวัดกันที่นี่
อันดับหนึ่งเป็นของหนังเข้าใหม่เรื่อง Dracula Untold Dracula ตำนานลับโลกไม่รู้ เมื่อวีรบุรุษต้องปกป้องครอบครัว ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องแลกมาด้วยชีวิตและทุกสิ่ง
I see the devil inside him! Do you think you are alive because you can fight? You are alive because of what I did to save you!
ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องไหนติด 5 อันดับใน Major Box Office นั้น อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ
คุณผู้ชมฮะและนี่คือ 5 อันดับหนังทำเงินโดย Major Box Office ครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับหนังทุกๆ อันดับฮะและก็ต้องขอขอบคุณ Major Cineplex ด้วยครับผมสำหรับข้อมูลที่เอื้อเฟื้อมาครับและแน่นอนว่าช่วงนี้นะฮะในสัปดาห์หน้าเราก็จะมีหนังน่าดูมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ไปชมกันแน่นอนครับผมเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยฮะกับใครที่ชอบดูหนังผีหนังน่ากลัวหนังสยองขวัญนะฮะเรื่องนี้ครับ The Couple ครับรักลวงหลอนครับเป็นหนังที่เรียกได้ว่าเป็นหนังสยองขวัญสะเทือนความรักครับจะทำยังไงฮะเมื่อคนที่คุณรักมากที่สุดครับกลับกลายเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดฮะใครที่ชอบดูหนังแนวนี้อยู่แล้วต้องไม่พลาดครับผมและมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องฮะกับหนังแอคชั่นที่มีชื่อเรื่องว่า The Equalizer นะครับผมเป็นการแท็กทีมกันระหว่าง2ผู้กำกับนะฮะอย่างอองตวนฟีควาครับแล้วก็เดนเซลวอชิงตันฮะซึ่ง2คนนี้นะฮะเคยร่วมงานกันมาแล้วครับกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Training Day นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าหนังเรื่องนี้เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งและในเรื่องจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักฆ่าหนุ่มคนหนึ่งนะฮะที่จะต้องช่วยเหลือเด็กสาวให้รอดพ้นจากมาเฟียรัสเซียครับต้องไปดูพร้อมๆกันว่าหนังเรื่องนี้จะบูแอคชั่นมันขนาดไหนฮะนอกจาก2เรื่องนี้แล้วครับผมยังมีหนังน่าสนใจน่าติดตามอีกหลายๆเรื่องคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับผม Coming Attractions หนังใหม่หนังโดนครับ
นี่คือเธอเชื่อว่าการเอาของคนตายเข้ามาไว้ในบ้านเนี่ยมันจะทำให้เธอเห็นผีได้เหรอ
อีกนิดเดียวอ่ะพวกมึงก็จะได้เห็นปลาด้วย
ในสัปดาห์หน้ามีหนังใหม่ต้อนรับวันฮาโลวีนน่าดูหลายเรื่องเลยค่ะ เริ่มกันที่หนังเรื่องแรกนะคะ กับหนังแนวสยองขวัญเรื่อง The Eyes Diary คนเห็นผี เมื่อปลาแฟนสาวของน็อตได้เสียชีวิตไปเพราะอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ที่น็อตเป็นคนขี่น็อตจึงเสียใจมากและอยากจะเจอปลาอีกครั้ง เขาจึงไปเป็นอาสาสมัครเก็บศพด้วยความเชื่อที่ว่าหากเอาของใช้คนตายโหงมาจะทำให้เห็นผี แต่มันก็ไม่สำเร็จ เขาจึงหาวิธีที่ท้าทายมากกว่านั้น โดยน็อตไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งที่เขาทำไปอยู่ในสายตาปลาทั้งหมด แล้วเขาจะได้เจอกับปลาหรือไม่นั้นต้องไปติดตามกันนะคะ The Eyes Diary คนเห็นผี กำกับการแสดงโดยชูเกียรติศักดิ์วีรกุล หนังนำแสดงโดย ปรมาอิ่มอโนไทย โฟกัสจิรกุล และชนิการเนตรจุ้ยค่ะ
คนเดียว
มาต่อกันด้วยเรื่อง The Couple รักลวงหลอน หนังแนวสยองขวัญอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องราวของอ้อมที่ไปพบศพสิตาพี่สะใภ้ของการผูกคอตายอยู่ภายในบ้านและทุกคนลงความเห็นว่าสิตาฆ่าตัวตาย
อ้อมอาจจะโดนวิญญาณเข้าสิง แล้ววิญญาณก็จะออกไป ต่อเมื่อจบเรื่องกับคนแล้ว
หลังจากวันนั้นอ้อมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ร่างกาย เพราะสิตาพยายามเข้ายึดร่าง และเพื่อเปิดโปงการตายของเธอ และเพื่อแก้แค้นจนทำให้อ้อมเปลี่ยนไปเป็นคนละคน การคิดว่าอ้อมป่วย แต่พยายามรักษายังไงก็ไม่หาย ยิ่งการพยายามช่วยมากเท่าไหร่ กลับยิ่งพบความลับที่พี่ชายและพี่สะใภ้ปกปิดเอาไว้มากเท่านั้น The Couple รักลวงหลอน หนังนำแสดงโดย พิชยะนิธิไพศาลกุล สุชามานะยิ่ง และวรัญชาญจินดารักวงศ์ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่อง The Equalizer มัจจุราชไร้เงา หนังแนวอาชญากรรมลึกลับค่ะ ชายหนุ่มผู้ที่พยายามจะหนีจากอดีตของตนเองเพื่อเป็นคนใหม่ แต่แล้วเขาก็ได้มาพบกับโสเภณีสาวที่เธอถูกควบคุมโดยกลุ่มมาเฟียรัสเซีย เขาจึงช่วยเธอให้พ้นจากความชั่วร้าย และเมื่อใดที่เขาเจออันธพาลเขาก็จะจัดการกับพวกมันให้สิ้นซาก
Skill. I want to know who he really is.
He won't stop until he kills you and anyone you care about.
This goes all the way to the top.
The Equalizer มัจจุราชไร้เงา กำกับการแสดงโดย อังตวนฟูกัว หนังนำแสดงโดย เดนเซล วอชิงตัน โคลอี มอเรตและเมลิซา ลีโอค่ะ
What do you see when you look at me?
It's too late to start over.
How's it going with that studio band?
Good. Yeah, I think he likes me more now.
ต่อไปเป็นเรื่อง Whiplash ตีให้ลั่นเพราะฝันยังไม่จบ หนังแนวดนตรี เรื่องราวของแอนดรู ชายหนุ่มที่มีความใฝ่ฝันในการเป็นมือกลองระดับโลก ตั้งแต่เขาได้พบกับครูเทอเรนซ์ เฟลเชอร์ ที่วิธีการสอนของเขาเข้มงวดและโหดเหี้ยมมากทำให้บั่นทอนกำลังใจของแอนดรูลงไป แต่ด้วยความที่เขามีพรสวรรค์อยู่ในตัวอยู่แล้ว เขาจึงมีความหวังและมุ่งมั่นที่จะเดินตามความฝันต่อไป
Than good job.
Whiplash ตีให้ลั่นเพราะฝันยังไม่จบ กำกับการแสดงโดยเดเมียน ชาเซล หนังนำแสดงโดยไมล์ เทเลอร์ เจเค ซิมมอนส์ และเมลิซา บีนัวค่ะ
แปลงร่าง
มาต่อกันที่หนังแอนิเมชันแนวแอคชั่นแฟนตาซีเรื่อง Heisei Rider vs Showa Rider Kamen Rider War featuring Super Rentai อภิมหาศึกมาสไรเดอร์ เมื่อมาสไรเดอร์ฮอนโกทาเคชิหรือไอ้มดแดง ได้ท้าทายมาสไรเดอร์ไกมุว่า พวกเขาไม่สามารถปกป้องโลกได้อีกต่อไปแล้วทำให้เหล่ามาสไรเดอร์รุ่นใหม่ รวมพลพรรคเพื่อเปิดศึกกับมาสไรเดอร์รุ่นเก่า แต่ระหว่างนั้นเองมาสไรเดอร์ทิฟฟีนได้ปรากฏขึ้นอย่างลึกลับ พร้อมภารกิจบางอย่าง เป้าหมายของเขาคืออะไร แล้วศึกครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ แล้วใครจะปกป้องโลกได้ ไปติดตามกันนะคะ
สงครามไรเดอร์ พวกเราก็มาสนุกกับมันเถอะ
อภิมหาศึกมาสไรเดอร์กำกับการแสดงโดยทาคายุกิ ชิบาซากิ หนังให้เสียงพากย์โดย กาคุซาโน ยูคาตะ โคบายาชิ และยูกิ คูโบตะค่ะ
อภิมหาศึกมาสไรเดอร์
แม่คุณผู้ชมครับไม่ควรพลาดสักเรื่องเลยนะฮะอยากดูเรื่องไหนชอบดูเรื่องไหนไปชมกันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับผมส่วน Cine'pop สัปดาห์หน้ามีหนังมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนติดตามกันให้ดีๆครับผมแต่ตอนนี้ฮะอยู่กับหนังเรื่องนี้กันก่อนครับ Fury ครับผมวันปฐพีเดือดฮะซึ่งหนังเรื่องนี้นะคุณผู้ชมสร้างมาจากเรื่องจริงในช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่2นะฮะเป็นเรื่องราวของกองทัพรถถังประจันบานนะฮะที่มีชื่อว่า Fury ครับได้รับภารกิจฮะให้บุกตะลุยฝ่ากองทัพนาซีไปสู่จุดยุทธศาสตร์นะของการรบครั้งนี้นั่นก็คือเมืองเบอร์ลินประเทศเยอรมันนั่นเองครับผมซึ่งภารกิจในครั้งนี้ดูยังไงก็เป็นการฆ่าตัวตายครับ แต่แน่นอนฮะมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับทำให้อเมริกานะฮะได้รับชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่2ครับผมเดี๋ยวไปชมตัวอย่างหนังเรื่อง Fury หนังดีจากค่าย M Picture พร้อมๆกันนะฮะในช่วงนี้เลยครับผม Cine'POP Proudly Present ครับ
I had the best gunner in the entire Ninth Army in that seat. Now I got you. I started this war killing Germans in Africa. Now I'm killing Germans in Germany. I promised my crew a long time ago I'd keep them alive. Why are you here? He kills you, or you kill him. I need you to perform.
I can't do it!
Yes, you can. What happened back there? That's every day. Don't get too close to anyone.
You see this right here? That is your heart line. You are going to have one great love in your life.
Secure the crossroads. These troops get by you, we're all dead in the water. All we got is you.
So it ain't no crew stay together like we have. That's 'cause of him. You know what's waiting for us.
They're coming.
How many?
300 of them.
The tank's busted. We ain't never run before. Why are we gonna run now? I'm gonna hold this crossroad.
What are you doing?
It's my home.
I'm staying here with you.
Light 'em up!
I'm scared.
I'm scared too.
We're still in this fight! We're still in this fight! Come on!
Fury ครับผมกำกับการแสดงโดยผู้กำกับเดวิดเอเยอร์ครับผมนำแสดงโดยแบรดพิตต์ครับผมชัยอาลาเบิฟและโลแกนเลอร์แมนครับแน่นอนว่าหนังที่รวบรวมซุปตา 3 รุ่นจากฮอลลีวูดไว้ขนาดนี้นะฮะมีสกู๊ปเด็ดๆจากหนังเรื่อง Fury มาฝากกันอย่างแน่นอนเดี๋ยวไปชมสกู๊ปเด็ดๆจาก Fury พร้อมๆกันครับ
3, 2, 1, action!
Fury takes place in late war Germany, 1945.
This is a very, very narrow, honest look at this one tank unit's life.
This is an experienced veteran tank crew.
Where's the rest of 3rd Platoon?
We're it.
War Daddy's the king of the Fury. Very complex character with life and humor and love for his men.
Yeah. Best job I ever had.
Best job I ever had. Best job I ever had.
Bible's the gunner, and he operates the cannon.
On one!
A righteous Christian man who lives his life by the book and still will kill you if you are on the other side.
Kunas is the guy shoveling the ammunition into this weapon system.
He's a guy who's racked with fear and has seen darkness that he never knew could possibly exist.
The driver of the tank is Gordo. 350,000 Mexican Americans served in World War II.
My hat goes off to David Ayer, who's paying homage to all the Latins that fought in World War II that were unacknowledged.
Combat's a brutal, dirty business. It's incredibly taxing on the fighting man's soul. When we meet the crew, one of their own is dead. Then we get the replacement.
First Sergeant Collier, I'm your new assistant driver.
What is your name?
Norman.
He's so young and so innocent.
He's got this incredibly rough introduction to the war. His first day journey is kind of like what the last 4 years have been for us.
Do your job! Do what you're here for!
Kid, you're no goddamn good to me unless you can kill Germans.
War Daddy must break him of his innocence and also learn to be an effective soldier.
Put a big fat hole in his back.
I can't do it!
And it's a story of us five guys trying to survive and trying to keep each other alive.
They're exhausted, they're tired.
You don't get to choose who you're in a tank with, <laughs> but you'll end up being closer with them than anybody else in the world.
It's about a family under incredible stress.
Every day they go towards the fight, and they're scared.
What happened back there? That's every day. That's every day.
That's home. Do as you're told. Don't get too close to anyone.
Fury, really at its heart, is a father-son story.
War Daddy and Norman is a very unique and specific relationship that carries the story throughout the movie.
The War Daddy character is a damaged soul.
He has his responsibilities, and that's keeping his men alive.
He's very stoic, but with life and humor and love for his men and a true hatred for the enemy.
Done much killing?
Never even seen the inside of a tank.
You will.
And in this arena of war, we get Norman.
Sergeant Collier?
Norman is a newcomer to the crew. He has to replace somebody who was killed in a battle.
When Norman shows up on the scene, there's a bit of jealousy because you have all the big brothers who are used to dad's love, and then this new kid shows up and dad really takes Norman under his wing.
Do your job! Do what you're here for!
His first day journey is kind of like what the last 4 years have been for us.
I want to show you something.
And so you have this veteran mentoring this kid and helping him become this effective soldier.
Go! Come on!
He's intent on giving whatever wisdom he has to Norman.
There has to be a chain of command and someone calling the shots.
Do what I tell you. You do that, you'll make it through this thing.
Everything about this movie is way beyond what I expected.
He's so young and so fresh and so innocent. It's what makes him incredibly endearing, but it's also the problem he must overcome and the very thing that War Daddy must break him of.
Hold on! Norman! Get out here!
Put a big fat hole in his back.
No. Why are you here? You're here to kill him. You know why he's here? He's here to kill you. He's here to kill you, Norman. He's here to kill you.
I'm trying to teach you something. This film focuses so much on the psychological hardships and dealing with those extreme conditions.
It's a coming-of-age story for Norman, and it's a story of loss for the other men.
It's this interplay, this dance between these two characters of Norman and War Daddy that really, that's the story. That's the movie.
Fire! Fire!
จะประกาศวันแห่งเกียรติยศ วันแห่งชัยชนะ และวันแห่งมิตรภาพครับผม Fury วันปฐพีเดือดพร้อมกันแล้วในโรงภาพยนตร์นะฮะ และนี่คือหนังที่ Cine'POP ภูมิใจนำเสนอในวันนี้ครับผมและแน่นอนว่ามีเกมคำถามให้คุณผู้ชมนะฮะได้ลุ้นรับของรางวัลกันอีกเช่นเคยครับผมอ่านคำถามให้คุณผู้ชมฟังเลยแล้วกันนะฮะ จากเรื่อง Fury นะครับผมขอถามว่า Fury เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์สำคัญใดของโลกครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง Fury เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์สำคัญใดของโลกนะครับผมถ้าทราบคำตอบแล้วก็อย่าลืมนะฮะส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับใครตอบถูกก็รับไปเลยฮะ บัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex นะครับผม3รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งด้วยกันนะครับผมอย่าลืมส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆพร้อมชื่อจริงนามสกุลจริงและที่อยู่ปัจจุบันนะครับผมเพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะฮะส่งกันเข้ามาเยอะๆครับ
You just fall out of a B-17? 'Cause you're the bomb.
เอาละครับคุณผู้ชมฮะได้เวลามาเฉลยเกมคำถามจากหนังเรื่อง Planes Fire and Rescue กันแล้วนะครับผมที่คชาได้ถามไปว่าดัสตี้และทีมของเขานะฮะช่วยกันดับไฟป่าที่อุทยานอะไรครับผมคำตอบก็คืออุทยานแห่งชาติคริสตัลพีคนั่นเองครับมีใครตอบถูกกันบ้างฮะเดี๋ยวเราไปเช็ครายชื่อพร้อมๆกันเลยนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณของรางวัลจาก Walt Disney และ Major Cineplex ด้วยครับผม คุณผู้ชมฮะในช่วงนี้ครับถึงเวลาแล้วฮะที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารทุกๆอย่างเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์นะฮะในช่วงนี้ฮะ News Pop ทุกข่าวสารทุกสิ่งของหนังของทุกๆคนที่ Pop ครับผมเดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามาดูกันว่า News Pop จะเอาอะไรเด็ดๆดีๆมาฝากคุณผู้ชมฮะไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ News Pop ของเราในวันนี้จะพาไปชมคลิปสัมภาษณ์ที่ส่งตรงจากทีมนักแสดงของหนังเรื่อง OT ผี Overtime มาถึงคุณผู้ชมแฟนรายการ Cinepop ของเราด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เรื่องย่อมาจากภาคที่แล้วนะคะ ก็มาจากตีสาม 3D นะคะ ตอนกลางวันไม่ทำงานมัวแต่เล่น Facebook เล่น Instagram เล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเวลางานเนี่ยมาทำ OT แทน บอสของเราเนี่ยสองคนก็คือพี่เลกับพี่ชาคริตก็เลยเหมือนแก้เผ็ดพนักงานนะคะ ว่าแบบว่ามาทำ OT ตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ ก็เลยจัดหนักซะหน่อยก็เลยทำให้เป็นเรื่องโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น มีพนักงานสองคนนะคะเคราะห์ร้ายแล้วก็ตายไปในภาคที่แล้วค่ะ
ภาคนี้ก็ จะมี บอสอีกคนหนึ่งเข้ามาช่วยค่ะ
ค่ะ
ก็คือพี่อนันดามาช่วยกอบกู้บริษัทเนื่องจากว่าบอสสองคนไม่ทำงานแล้ว บริษัทก็กำลังจะเจ๊งนะคะ
อืม หลอน
แล้วก็จะมีกลุ่มออฟฟิศ
อืม
นะคะ แล้วก็จะมีลูกค้า เข้ามาจ้างงาน แล้วก็จะเกิดแผนการขึ้นมากมายค่ะ แล้วก็มีการหักมุมมีทั้งแผนมีทั้งผีด้วยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้กับออฟฟิศผมที่ผมทำงานอยู่ผมจะทำอย่างไรใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปดูที่โต๊ะเจ้านาย
อ่า
ขอเงินสัก3 เดือนล่วงหน้าแล้วก็ลาออกเลย
เออเออ <laughs> เฮ้ยอันนี้ดี
เออเนาะ เออ
อันนี้โอเคโอเคเลยถ้าเป็นฝนนะคะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คงไม่เอาตังค์ละคงลาออกคือ
เนาะ แต่ฝนมีคนที่รักอยู่นะ
อุ๊ยยุ่งละ
พี่แนะนำว่าให้ฝนปล่อยท้องแล้วก็ออกไปสร้างครอบครัวเลย
เรียกได้ว่าดี
ดีดี
หนูว่านี่คือวิธีการแก้ปัญหาหนีเลยดีกว่าหนีเลยไม่อยู่ละไม่ไหวผีเยอะ
เออ
ครับ
น้องกัน
เป็นกันนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆกันก็ คงไปอะครับเพราะว่ากันก็เป็นคนที่ชอบแบบ โอเนี่ยก็คงเป็นคนที่ชอบแบบชอบเงินหรือว่าชอบของอะไรเงี้ยก็ต้องอยากได้เงินก็คงไปครับ
สวัสดีครับเรย์แมคโดนัลล์ครับ
ว่าแล้ว
แย่ง
จะเล่นเหรอรออยู่อะ
สวัสดีครับแม็กกี้สุทธสิทธิ์ครับผม
เลแมคโดนัลล์ครับ
สวัสดีครับ ผมอนันดาครับผม
อาร์คอัครรัตน์ครับผม
ก็อยากจะถามนิดนึงนะครับว่าหนังผีเรื่องนี้เนี่ยมีความคล้ายความสนุกหรือว่าความแตกต่างจากหนังผีเรื่องอื่นแล้วทำไม น้องๆหรือว่าพี่ๆเนี่ยต้องเข้ามาดู
ก็เป็นหนังผีที่ไม่เหมือนหนังผีเรื่องอื่นตรงที่เรื่องนี้อาจจะ ดูแล้วอาจจะไม่ต้องกลับบ้านมาหลอนคนเดียว คืออย่างเรื่องอื่นที่เป็นหนังผีซีเรียสหน่อยก็จะดูแล้วบางทีบางคนก็อาบน้ำคนเดียวสระผมคนเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยฮะแต่ผมว่าเรื่องนี้พี่ทอมอิสรานาดีเขาทำออกมาแล้ว ผมว่าคนดูแล้วดูออกมาจะสามารถยิ้มได้
แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ความสนุกนะฮะแล้วก็เรื่องแผนแล้วก็เรื่องผีซึ่งอาจจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ เขาเรียกว่าอะไรประคองหรือว่าดูไปได้เรื่อยๆโดยไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเหตุการณ์จริงหรือว่ามันเป็นแผนหรือว่ามันอะไรกันแน่แล้วใครเป็นวางแผนใครเป็นฆาตกรใครทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ครับนึกออกไหมครับก็ควรจะเข้ามาชมนะครับตั้งแต่ 23 ตุลาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับขอบคุณครับ
เป็นหนังผี ที่กวนโอ๊ยมันมา mix กัน แล้วผมว่ามันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งที่ในประเทศไทย ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นนะตอนเนี้ย
จะไปบอกว่ามันคือหนังผีซะทีเดียวมันก็ไม่ใช่นะ
อืม
มันก็หลากหลายแนว คือถ้าในมุมเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นหนัง คำที่ตรงสุดอะคือ เอาสองคำแล้วกัน โคตรสนุก
อืม
แล้วก็เป็นหนัง ในมุมผมอะผมว่ามันเป็นหนังดูแลวสะใจ แล้วเราต้องมาติดตามว่าแบบเฮ้ยมันแกล้งกันได้สะใจแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมอยากจะเชิญชวนนะครับแฟน Cinepop
ก็ให้ไปดูภาพยนตร์เรื่อง OT ผีโอไทม์กันเยอะๆนะครับ เข้าวันแรกวันที่
23
23 ตุลาคมครับ ทุกโรงภาพยนตร์ไปชมกันครับ
ตามนั้นครับครับ
<laughs> แล้วมาดูกันว่าจะเป็นผี
หรือว่าเป็นแผนแผนแผน
ถูกต้องครับ อย่าลืมติดตามชมครับ
และ OT PO Time ยังมีของรางวัลมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ เป็นเสื้อยืดสกรีนลายสุดเก๋ค่ะ เพียงคุณตอบคำถามเรามาว่า สถานที่ชวนขนหัวลุกในหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหน ถ้าใครทราบคำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลยนะคะ แล้ว News Pop Cinepop ก็ต้องขอบคุณของรางวัลจากค่าย Five Stars ด้วยนะคะ
และนี่ครับคุณผู้ชมฮะคือเรื่องราวดีๆ เรื่องราวโดนๆนะฮะในวงการภาพยนตร์ที่ News Pop เอามาฝากคุณผู้ชมกันในสัปดาห์นี้ฮะสัปดาห์หน้า News Pop จะเอาอะไรดีๆมาฝากกัน ต้องติดตามกันให้ดีๆนะฮะใน Cine'pop ครับผม หมดเวลาแล้วครับ คุณผู้ชมฮะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าสามารถรับชมรายการ Cine'pop นะครับได้ทางช่อง True Movie Hits ครับผม True Thai Film แล้วก็ True Film Asia ครับ พลาดช่วงไหนของรายการไปไปชมย้อนหลังก็ได้นะฮะ ที่ trueinsight.truevisionstv.com นะฮะหรือว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ได้นะครับ ทางchannel ของ True Cine'pop ครับผม สามารถแนะนำติชมรายการคอมเมนต์รายการกันได้นะครับ ที่ cinepop@truecorp.co.th นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook ของเราเพื่อรับข่าวสารกันนะฮะที่ facebook.com/ Cine'POP True Visions นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำครับ ขอบคุณเสื้อผ้าจากซีวโรดครับผมแต่งหน้าทำผมโดย Cover Mark New York แล้วก็ KMA ฮะและที่สำคัญนะครับขอขอบคุณแฟนๆรายการนะฮะขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะที่ชม Cine'pop ตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาและขอบคุณค่ายหนังทุกๆค่ายด้วยครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกับรายการ Cine'pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะกับหนังแอคชั่นดีๆเรื่องนี้ส่งท้ายปีครับ Fury ฮะไปชมพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ครับผมส่วนสัปดาห์นี้ผมลาไปก่อนแล้วฮะเพราะผมจะรีบไปดู Fury ครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ